ครับ ก็มาเบิ่งครับความสวยงามของดอกแก้วมังกรนะครับผม รู้สึกว่าสิสวยงามนะครับ บานยามเช้า ปลูกทิ้งปลูกขว้างไว้ ก็ยังเกิดมาติดหน่วยติดผลอยู่เนาะ ไคเติบอยู่ รู้สึกว่าดอกมันก็งามอยู่ครับ มีหมากมีผลให้กินเสย ปลูกทิ้งปลูกขว้างไว้ก็ได้ เป็นพืชที่ติด ปลูกติดง่ายนะครับผม ปักไว้ชำไว้ มันก็ติดขึ้นมาแล้ว ก็ท้าอยู่ได้กินหมากกินผลย้อนอยู่ แต่ละปีก็ได้ ปลูกทิ้งปลูกขว้างไว้ก็ได้ ครับผม รอชมครับ เวลาสุกแล้ว สิลูกงามหน่วยดกส่ำใด อันนี้ก็ห้าดอกเนาะครับผม